CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch5 Shop สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 กับรายการ Catch5 IT มาพบกับผมก๊อฟ Catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน IT สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับวันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน IT ใกล้ตัวครับกับวิธีการใช้ Gemini ช่วยคิดหัวข้อคอนเทนต์ได้ง่ายครับต้องบอกว่านี่เป็นประสบการณ์ตรงนะครับพี่ก๊อฟนะครับบางครั้งเนี่ยคิดหัวข้อคอนเทนต์ไม่ได้นะครับก็ต้องการหาตัวช่วยนะครับซึ่งหนึ่งนั้นก็คือใช้ Gemini นะครับก็เรียกว่าแชทบอท AI จากทาง Google นะครับช่วยคิดหัวข้อคอนเทนต์นะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่เป็นสายคอนเทนต์ครีเอเตอร์นะครับก็อาจจะนำไปประยุกต์ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการใช้ Gemini ช่วยคิดหัวข้อคอนเทนต์ได้ง่ายๆกันครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการใช้งาน Gemini ช่วยคิดหัวข้อคอนเทนต์แทนได้ง่ายครับต้องบอกว่าพี่ก๊อฟขอทำผ่านคอมนะครับคอมหรือแอปนะครับทำเหมือนกันนะครับก็คือสามารถใช้งานคำสั่งคือ prompt เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้งานยังไงนะครับสำหรับมือใหม่หัดจะเริ่มใช้งาน AI นะครับก็สามารถนำมาใช้งานได้นะครับเริ่มต้นก็คือเข้ามาที่เนี่ยครับตัวคลังแอปก่อนคลังแอปนะครับเปิดมาที่ Google Chrome นะครับล็อกอินให้เรียบร้อยนะเข้ามาที่คลังแอปก่อนนะครับจากนั้นเลื่อนลงมาหาคำว่า Gemini ครับ Gemini นะครับในตัวนี้นะที่ไอคอนแบบนี้นะกดเข้าไปครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับก็คือถ้าเกิดเราเคยสมัครอยู่แล้วนะครับก็คือล็อกอินอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้อยู่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าสามารถใช้งานได้ง่ายข้อดีของตัว Google เนี่ยก็คือมันจะลิงก์กับตัว Account Google ของเรานะครับคราวนี้นะครับเราจะมาใช้นะครับในการเขียนหัวข้อคอนเทนต์นะครับก็คือคิดหัวข้อคอนเทนต์แทนได้ง่ายๆ ซึ่งประสบการณ์ตรงครับก็คือใช้งานอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า ถ้าเราใช้คำถามง่ายๆก็คือ สมมุติว่าเราใช้คำสั่งนะครับในการให้เขาช่วยคิดหัวข้อนะครับยกตัวอย่างนี่คือมีการประกอบยกตัวอย่างก็คือช่วยคิดหัวข้อเทคนิคการใช้งาน iPhone ทำคลิปความยาวประมาณ 5 นาทีนะครับแล้วกดลงไป นะครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะนี่เห็นไหม นี่นะครับก็คือ 5 เทคนิคนะครับเห็นไหม นี่คือเขานำเสนอให้เราเลยนะครับว่าเนี่ย5เทคนิคนะครับเนี่ย แบตอึดเนื้อหาที่สอนเป็นแบบไหนนะครับความน่าสนใจเห็นไหมนี่คือข้อดีเลยว่าจะบอกเป็นแบบไหนว่า ในส่วนของเทคนิคแล้วก็เนื้อหาเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็เหตุผลในการจูงใจ สมมุติว่าเราชอบหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งแล้วกัน หัวข้อนี้นะ กดเข้าไป ช่วยทำสคริปต์ เนี่ยเราก็บอกว่าเราชอบหัวข้อนี้ใช่ไหมแล้วก็ให้เขาช่วยทำสคริปต์ได้เลยปุ๊บ เดี๋ยวเราดูนะครับ ก็จะทำสคริปต์ให้เราเลยเห็นไหม นะครับพิธีกรพูดอะไรนะครับ ระยะเวลานะครับเห็นไหม นี่คือ ขั้นตอนที่เราสามารถหาหัวข้อนะครับง่ายๆเลยนะครับ สามารถช่วยในการทำคลิปนะครับความยาวนะครับประมาณ 5 นาที หรือจะคลิป TikTok ก็ได้อะเราจะเปลี่ยนไหม ช่วยทำคลิปความยาว 1 นาที คือเราสามารถให้เขาช่วยทำคลิปได้ในความยาวเท่าไหร่นะครับเนี่ยอย่างคลิปสั้น TikTok เนี่ยเห็นไหม ชาร์จแบต iPhone ให้เร็วขึ้นใน1นาทีเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถนำคลิปพวกนี้นะครับมาสอนนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมถ้าเกิดเขาเรียกคนที่ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเขียนพร้อมให้ชัดเจนยิ่งขึ้นให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยเราก็สามารถไปเพิ่มเติมได้อย่างเช่น ขอต่อยอดตรงนี้นะ พี่ก๊อฟแนะนำเพิ่มเติมนะ1นาทีใช่ไหม โดยกลุ่มคนดูนะครับโดยกลุ่มคนดูก่อน การเขียนพร้อมนะครับที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเราระบุกลุ่มเป้าหมายและจำนวนที่เราต้องการนะครับก็สามารถทำให้เราได้คำตอบที่ดีขึ้นนะอะไรเราลองดูนะ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อครับคราวนี้หัวข้อก็จะมีการปรับเปลี่ยนไหมเห็นไหม หัวข้อ iPhone สำหรับผู้ใช้งานอายุ 20-30 เห็นไหม ก็จะมี5คำสั่ง Siri ที่ต้องลองชีวิตง่ายขึ้น 100% เห็นไหมก็คือกลุ่มนี้ผู้ชายกลุ่มมักจะชอบความรวดเร็วในชีวิตประจำวันการใช้งาน Siri ที่ควบคุมง่ายนะครับสิ่งต่างๆที่น่าสนใจเห็นไหมก็คืออันเนี้ยก็จะเห็นว่าเขาเริ่ม เขาเรียกว่าหาหัวข้อที่ระบุให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับอันนี้ก็คือทำให้เราสามารถใช้งานพร้อมตรงนี้นะครับช่วยทำให้เรานะสามารถคิดหัวข้อคอนเทนต์ที่ดียิ่งขึ้นได้นะครับอันนี้บอกเลยว่าตัวนี้ถ้าเกิดใครปัจจุบันเนี่ยแนะนำว่าแชทบอท AI ของทาง Google เองเนี่ยสามารถใช้งานได้ฟรีและเราสามารถมาทำให้เขา เรียกว่าช่วยคิดคอนเทนต์หัวข้อใหม่ๆของเราได้ง่ายๆนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยลองนะครับสำหรับสาย content creator ก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้แต่ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับก็คือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคำสั่งซื้อจะเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับทำให้ช่องนะครับผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะจากกันไปครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปและที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ